สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนกับคุณครูสุภาณีย์ ทุมโยมาเจริญนะคะ วันนี้เราเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่อง การเขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะโจทย์กำหนดให้นะคะ แม่ตักแกงจืดไว้หกถ้วย พ่อหยิบไปสองถ้วย แม่เหลือแกงจืดกี่ถ้วย เรามาดูการเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะหกลบสองเท่ากับสี่เหลี่ยม ค่ะ เรามาดูต่อไปค่ะหกลบสองเท่ากับสี่นะคะ ข้อนี้จะตอบ แม่เหลือแกงจืดสี่ถ้วยนะคะค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งกันนะคะ โจทย์กำหนดให้ครูนิดา มีสมุดภาพห้าเล่ม ให้รางวัลนักเรียนไปสามเล่ม ครูนิดาเหลือสมุดภาพกี่เล่ม เรามาดูการเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะห้าลบสามเท่ากับสี่เหลี่ยม ค่ะ มาดูต่อไปค่ะห้าลบสามเท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบหน่อยค่ะนักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูพร้อมกันค่ะคำตอบคือสองนะคะ ดังนั้น ครูนิดาเหลือสมุดภาพสองเล่มนะคะ ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สอง โจทย์กำหนดให้ ช่างตัดเสื้อ มีกระดุมสองเมตร ต้องการใช้กระดุมเจ็ดเมตร ช่างตัดเสื้อต้องหา กระดุมเพิ่มกี่เมตร เราไปดูการเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ สอง ลบเจ็ด เท่ากับสี่เหลี่ยม สอง ตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวไปลบ เราทำการลบได้ไหมคะ ทำไม่ได้ให้นักเรียนสลับตัวเลขนะคะ มาดูกันค่ะ เจ็ด ลบสอง เท่ากับ เท่าไหร่คะ นักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบหน่อยนะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ เรามาดูคำตอบพร้อมกันค่ะ เจ็ด ลบสอง เท่ากับห้า ข้อที่สอง ตอบ ช่างตัดเสื้อ ต้องหากระดุมเพิ่ม ห้า เม็ดนะคะ ค่ะ เรามาดูข้อที่สามนะคะ โจทย์กำหนดให้ ทิติ เลี้ยงเป็ด สี่ตัว เลี้ยงไก่ หกตัว ทิติ เลี้ยงไก่ มากกว่าเป็ดกี่ตัว เรามาดูการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ สี่ ลบหก เท่ากับสี่เหลี่ยม สี่ตัวตั้ง มีค่าน้อยกว่าหก ลบได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนสลับตัวเลข หก มาเป็นตัวตั้ง สี่ เป็นตัวลบนะคะ ดังนั้น หก ลบสี่ เท่ากับ สอง นะคะ คำตอบข้อที่สามคือ ทิติ เลี้ยงไก่มากกว่าเป็ด สองตัวนะคะ ค่ะเรามาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ โจทย์กำหนดให้ แม่ซื้อไข่ไก่แปดฟอง ซื้อไข่เป็ดห้าฟอง แม่ซื้อไข่เป็ดน้อยกว่าไข่ไก่กี่ฟองนะคะ เราไปดูการเขียนประโยค สัญลักษณ์แนวนอนกันนะคะแปดลบห้าเท่ากับสี่เหลี่ยม เราไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะแปดลบห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบหน่อยค่ะได้เท่าไหร่คะ เรามาดูคำตอบพร้อมกันค่ะได้สามนะคะ ดังนั้นข้อที่สี่ตอบ แม่ซื้อไข่เป็ดน้อยกว่าไข่ไก่สามฟองนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาระงานกันนะคะ เรามาดูภาระงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำในหนังสือหน้าที่เก้าสิบ ทำลงในสมุดงาน ข้อที่ห้าถึงข้อที่สิบนะคะค่ะ นักเรียนอย่าลืม ทบทวนบทเรียนที่เรียนในวันนี้นะคะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ